ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การทำหลังคาปั้นหยาในลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า นะครับ บริเวณนี้เรียกว่าตัว Hip Roof นะครับ และจะใช้ร่วมกับ หนึ่งพันหนึ่ง บิตนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราจะใช้ร่วมกับ Extension หนึ่งพันหนึ่ง บิตครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะ เอ๊ะ ทำไมอาจารย์ป้อมใช้ หนึ่งพันหนึ่ง บิตช่วยด้วย ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าการสร้างหลังคาปั้นหยารูปทรงประหลาดๆเนี่ย นะครับ ทีมงานของเราเนี่ยก็เขียนโค้ดมานะ ก็ยังสู้ หนึ่งพันหนึ่ง บิตไม่ได้นะครับ ต้องยอมรับนะ ต้อง admit เลย ภาษาอังกฤษเรียกว่ายอมรับเลยนะว่า แหม หนึ่งพันหนึ่ง บิตนี่มันเขียนได้ทุกรูปทรงจริงๆครับ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะว่าถ้านะครับคำสั่งเนี่ยในส่วนที่เป็นตัว hip roof ของเราเนี่ยสร้างไม่ได้ เราก็ใช้ หนึ่งพันหนึ่ง บิตช่วยครับ แค่นั้นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองทำนะครับตัว นะครับหลังคาซึ่ง เป็นหลังคาปั้นหยาที่มีรูปทรง นะครับ แบบนี้ครับตัว L ครับ อ่ะนี่คือ สี่สี่ เหมือนเดิมนะครับ นี่ระยะของตัวเสาคือ สี่สี่ อ่ะเป็นหลังคารูปตัว L ครับ ซึ่งหลังคาตรงนี้ครับมันจะมีส่วนที่แตกต่างจากหลังคาตัวแรกที่เราทำไว้นะครับ มันจะมีส่วนที่เรียกว่ามุมตรงนี้ครับ มุมตรงนี้ครับ มันจะเป็น น้ำรางน้ำฝนครับ ตรงนี้เขาเรียกตะเข้ราง จุดนี้จุดนี้คือจุดที่ฝนจะลงไปครับ บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้มุมนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีตะเข้รางอยู่นะครับ โอเค เราก็ลองลากเส้นครับ L นะครับ อาจจะสี่เหลี่ยมไม่ใช่ L R สี่เหลี่ยม โอเคครับ ไม่ต้องลบเฟซตรงนี้ทิ้งนะครับ เออไม่ไม่ต้องลบเส้นตรงนี้ทิ้งนะครับ เส้นตรงนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องลบนะครับ กดคลิกครับ hip ครับ ปรับ เอ่อ offset หนึ่งเมตร แล้วก็ angle สามสิบ กดโอเคครับ คลิก กดโอเคครับ คลิก อ่า เราก็จะได้หลังคา ขึ้นมาแบบนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ easy and fun ครับ คือถ้ากดครั้งแรกแล้วไม่ขึ้นนะครับ เราก็กดครั้งที่สองนะครับ อ่ะ ลองดูอีกรอบนะครับ R สี่เหลี่ยมนะ คลิก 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 แล้วก็ คลิก อ่ะ ลองลบเส้นนี้ทิ้งไปครับ กดคลิก hip roof หนึ่ง สามสิบองศา เรียบร้อยครับ คือเมื่อกี้ในกรณีเมื่อกี้มันมีเส้นอยู่ตรงนี้อยู่ครับ มันก็เลยนะครับ สร้างสองครั้ง แล้วกดโอเคอีกทีครับ โอเคไหมครับ มันมีเหตุผลอยู่นะที่มันทำไมเป็นอย่างนั้น ถ้าใครอยากจะคลิกคนเดียวก็กดลบไปเลยก็ง่ายดีครับ เอาละบริเวณนี้ครับเขาเรียกว่าตะเคียนรางนะครับบริเวณนี้เนี่ยสันตะเคียนรางน้ำฝนจะวิ่งลงตรงนี้ครับ อ่าโอเค เคลียร์ครับ ต่อไปครับเราลองทำหลังคาทรงยากขึ้นอีกครับ เดี๋ยวผมลองทำแบบนี้ครับ โอเค ลองดูนะ มันจะเป็นยังไงครับ กด R สี่เหลี่ยมครับ ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็แบบนี้ครับ อ่าลงตัวนี้ขึ้นไปครับ กดคลิก โอเค ไม่มีปัญหาครับ ง่ายมากๆเลย ต่อไปครับ เราลองยากขึ้นอีกครับ เราจะมีเสาเพิ่มครับ อีกสี่เมตร แล้วก็ลากออกไปครับ โอเค กด hip roof ครับ กดโอเคครับ คลิก ไม่มีปัญหาครับ สบายมากเลย โอเค ต่อไปครับ ลองดูแบบนี้ครับ เรามีนะ ในส่วนที่เป็นตัวนะ มุกยืดตัวนี้ครับ เอาไปเพิ่มครับ นี่เพิ่มไปอีกสามเมตร แล้วเราก็กด โอเคครับ ออกคำสั่งครับ คลิก โอเค เห็นไหมครับ ทันทีที่มีส่วนที่เป็นยื่นมุกแบบนี้เข้าไปแบบนี้ครับ ตรงกลางแบบนี้ครับ คือเครื่องมือตัวคลิปลูกของเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้ครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เรามีวิธีแก้อยู่สองทาง คือถ้าเจอรูปทรงแปลกๆนะครับ มีทางแก้อยู่สองทางครับ ทุกคนเลือกเองเลยครับ ทางแก้หมายเลขหนึ่งครับ ก็คือการ edit แบบ manual ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ ลากเส้นตัดครับ ลบเส้นแปลกปลอมทิ้งครับ ก็จะได้หลังคาขึ้นมาอย่างง่ายดายครับ อันนี้คือการ edit แบบ manual เองครับ หรือ หรือ หรือถ้าอยากจะทำนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ครับ ถ้าเราเอ่อมันซับซ้อนเกินไปกว่าที่เราจะแก้ได้ครับ เราก็ทำแบบนี้ครับ เทคนิคนะครับเทคนิคนะครับ ก็คือให้เราสร้างด้วยนะครับ สองคำสั่งครับ ยกขึ้นไปนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ โอเค ให้เราใช้คำสั่งตัวนี้ก่อนครับ มีปัญหาใช่ไหมครับ เก็บไว้ครับ จากนั้นครับคลิกที่ Face ครับ ออกคำสั่งตรงนี้ครับ เรียกว่า Automatic Create Hip Roof ครับ ของหนึ่งพันหนึ่งบิตนะครับ องศาคือ สามสิบ ครับ ระยะชายคาคือ หนึ่ง เมตรครับ นะครับ หนึ่ง เมตรนะ ซึ่ง หนึ่ง เมตรนะครับ นะ อ่า แต่นั้นมาครับ create hip roof ไหมนะครับ กดเลยครับ ปึ๊บ มันก็จะสร้างขึ้นมาให้เราแบบนี้ครับ อย่างง่ายดายเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการเปลี่ยนหลังคาที่สร้างจาก หนึ่งพันหนึ่ง บิตเนี่ย ให้มาเอามาแทนครับ หลังคาที่สร้างด้วยเครื่องมือ hip roof นะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องปรับให้มันเหมือนกันก่อนครับ เอาละ วัดระยะตรงนี้ก่อนครับ เท่าไหร่ครับ T-tape ครับ วัดครับ ศูนย์จุดสองห้า นะ โอเคครับ มันคือ ศูนย์จุดสองห้า เอาละครับ เราก็ย้ายตรงนี้ลงมาครับ ศูนย์จุดสองห้า enter จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงลงมาครับ push pull ครับ จุดสองห้า หรืออย่างน้อยก็ให้มันเท่าตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ จุดสองห้าละ จากนั้นระเบิดออกให้หมดครับ explode explode นี่ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว นี่คือทั้งหมดครับที่เราทำไว้ ซึ่งสังเกตนะครับว่ามันจะเหมือนกันเลยนะกับตัวนี้ครับ เหมือนกันเลยนะครับ เอาละ เรา make group ก่อนครับ make group อีกครั้งหนึ่งครับ คือระเบิดก่อนแล้ว make group นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งจากนั้นมา move ครับ จับให้มันมาวางในระดับเดียวกันครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เอาละ ดูวิธีการแทนที่นะครับ ทำยังไง ดูวิธีนะครับ ให้เราออกคำสั่งครับ edit cut มันจะตัดออกไปเลยครับ edit แล้วก็ cut นะครับ ตัดออกไปเลยครับ หายไปละ จากนั้นเข้าไปข้างในนี้ครับ เข้าไปข้างในหลังคาตัวนี้ครับ แล้วลบตัวเก่าทิ้งให้หมดครับ จากนั้นออกคำสั่งครับ edit paste in place มันจะเอาหลังคาของเราครับ ไปวางไว้ด้านในแทนครับ เข้าใจไหมครับ ลบลบของเสียทิ้งไป เอาของใหม่เข้าไปแทนครับ แล้วก็ระเบิดออกครับ คลิกขวาครับ ระเบิดออกให้เหลือแต่ face ตรงนี้ครับ แค่นั้นเองครับ และด้วยวิธีนี้ครับ เราจะได้หลังคาขึ้นมาเป็น Q roof ครับ เหมือนกันเลยครับแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยครับ ดังนั้นเองนะครับทำได้สองวิธีนะครับ edit เองแบบ manual แต่ถ้ายากไปครับ ใช้ หนึ่งพันหนึ่ง บิตช่วยครับ แล้วก็สร้างขึ้นแบบนี้ครับ ให้เราเลือกเองนะว่าจะทำแบบไหนครับ ดังนั้นเองเนี่ยหลังคาที่สร้างด้วย hip roof นะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาแก้ได้ด้วยวิธี manual หรือใช้ร่วมกับ หนึ่งพันหนึ่ง บิตครับ หลังคาปั้นหยานะครับนะเป็นทรงที่นิยมกันมากในประเทศไทยนะครับหลังคาบ้านที่เราเห็นเนี่ยก็ผมคิดว่าโอ้โหเยอะเหมือนกันนะที่เป็นหลังคาปั้นหยาซึ่งจริงๆก็มีหลังคาจั่วเยอะด้วยนะครับหลังคาปั้นหยานะครับเราจะมาทำความเข้าใจเรื่อง นะโครงสร้างของหลังคาปั้นหยานะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับในคลิปต่อไปครับใครที่ไม่เคยเป็นช่างนะครับทำหลังคานะคลิปหน้าเนี่ยนะครับจะเข้าใจนะซึ่งผมเองก็เป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับไม่เคยนะครับเชื่อมหลังคาเองนะครับก็สังเกตจากการที่ผมคุมงานก่อสร้างบ้านตัวเองนะครับแล้วก็ศึกษาจาก YouTube ด้วยนะครับต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ